มาประมาณสามปีหลังๆเริ่มมีปัญหาระหองระแหงกัน
กินผัดไทยค่ะ
และเธอมีลูกหนึ่งคนแต่ลูกมีอายุ
สามีทำให้กินอีกแล้วค่ะ
เดือน
เหมือนเดิม
เธอระหองกันสุดท้ายแล้ว
นี่จะเป็น
นะสามีเหมือนล่อลวงเธอให้ออกจากบ้านไปแล้วไปทิ้งลูกสาวเอาไว้ที่บ้านกับพี่เลี้ยง
ผัดไทยกุ้งสด ตัวใหญ่มาก ลองมาลองชิมกัน
สามีกับภรรยาไปเอาลูกสาวจากบ้านเธอเนี่ยเอาไปอยู่ด้วยฮะแล้วออกไปเลยเธอกลับมาเธอทราบว่าเอ้า
ว่าอร่อยไหม หิวหิวหิว มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง
ลูกไม่อยู่แล้วเธอเลยติดต่อไปหาสามี
เราจะมีผักพวกนี้ด้วยนะ
สามีก็ปฏิเสธไม่ยอมเอาลูกมาคืนจนสุดท้ายมีวันหนึ่งฮะวันที่นัดเธอบอกให้ไปอยู่ที่บ้านภรรยาหนึ่ง
กินเข้าไป กินเข้าไปผักเนี่ยเยอะๆแล้วก็ต่อด้วยผลไม้เป็นไงจัดหนัก
คือภรรยาหนึ่ง
ไม่รอแล้วกินก่อน
จะไม่อนุญาตให้ภรรยาสองไปที่บ้าน
กุ้งก่อนเลย
สุดท้ายแล้วภรรยาสองไปเพราะอยากจะไปเอาลูกคืนเพราะว่าสามีบอกให้มารับลูกพอเธอไปถึงปรากฏเธอไม่เจอลูกฮะเธอเจอสามีเธอเจอภรรยาที่หนึ่งแล้วเธอก็เจอญาติญาติของภรรยาที่หนึ่งด้วยของภรรยาที่หนึ่งแล้วก็แฟนของลูกบุญธรรมภรรยาที่หนึ่งสาเหตุบอกว่าเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยถูกคุณทำร้ายร่างกายน่าจะเกิดจากถึงยอมรับที่เธอจะมาเป็นภรรยาที่สองครอบครัวนี้ได้เธอบอกว่าเราตกลงกันแล้วและเราก็อยู่กินกันสองคนมาสามปี
ใช้มือเลย ถั่วงอก ใส่ลงไป
เคยไปสาบานที่ย่าโมไปเขาสามมุกไปหลวงพ่อโสโสธรมีการไปกราบไหว้ขอพรกันแล้วก็บอกว่าจะอยู่กินกันสามคนโดยไม่มีปัญหากัน เมื่อคืนนี้ฮะพอเรื่องนี้มันเป็นข่าวไปแล้ว
สาบานหลวงพ่อโสธรว่าเราสามคนเนี่ยจะรักกัน อ่าเรารักรักกันได้
สาบานเยอะไปหน่อย
หนูก็โอเคในเมื่อเขา
อ๋อใจผัวสาบานต่อหน้า
อืม
รักได้เราก็รักได้เราเป็นเมียอยู่แล้วอ่า
มึงอะเมียหลวงอะ วางแผนไว้
อือฮึ
แต่ไม่น่าเชื่อว่าคนคนหนึ่งที่แบบ
กินก่อนนะ
เรายกมือไหว้ตลอดคือ
อืม